那房子怎么？那我……嗯？嗯。啊

รัวโอ้หมวกอันมวกกะบูมนากนากันใหญ่อยใหญ่นาดตัใจกใหญ่ไหนฮะเนาะอะไรอะายหต้องออกนี่ Nhắm thôi nè các Chạy. Ê, này hẳn nó. Bà thơ khó thơ khó lắm Không có gì

เขเลยใส่พบค้อยางนั้นถามเขาเขาเลี้ยงอย่างไรเขาเหลับไวๆคือเขาเอาปุ่มสงสาไห้แค่นั้นถ้าไม่เป็นใช้เข้าอยู่เนาะใช่คอนสตายอย่างนี้เข้ามั่านันว่านั้นใส่ขังหลุมบ้านท่าน ใช้ข่างมันถ้าจะกินยังก็เปิดได้นะเราเราก็ไข่ฉันหลับแข็งออมพยาดนี่้นหลับแข็งอ้อมไหรล Kín, kín cục cục, không có thể áo. Có thể uh, có hoạt động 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 điu điu 3 món con búp bê chín nọ cô liêu có mà ăn chín nọ cô liêu mà cầm